สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ ก็จะมาแนะนำแบรนด์ไทยแบรนด์ใหม่นะคะ ที่ packaging เนี่ยสวยน่าใช้มากนะคะ ราคาไม่สูงมากด้วยนะคะ อย่างแบรนด์ Maccha นั่นเองนะคะ นี่หยิบมาให้ดู 2 ขวดแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขามีทั้งหมด 4 ชิ้นตามนี้เลยนะคะ ที่ขวัญมีโอกาสได้ลองใช้มาประมาณเนี่ย2อาทิตย์ได้แล้วนะคะ ซึ่ง product ของเขาเนี่ยจะอยู่ใน line Glow Series นะคะ ที่จะช่วยให้ผิวเนี่ยชุ่มชื้นแล้วก็เปล่งประกายอิ่มน้ำค่ะเดี๋ยวขวัญจะขอเกริ่นเกี่ยวกับคอนเซปต์ของแบรนด์ Maccha นิดนึงนะคะ เพราะว่าประวัติความเป็นมาของเขาแล้วก็story ของแบรนด์เนี่ยค่อนข้างน่าสนใจนะคะ เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ทุกคนฟังกันค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ คือทางแบรนด์เขาเนี่ยเน้นในเรื่องของความอ่อนโยนมากๆเลยค่ะทุกคนของเขานะคะจะเป็น 12 free นะคะ ไม่ทดลองกับสัตว์ด้วยนะคะ ที่สำคัญคือเขาชูโรงสารสกัดเด่นของเขาเลยเนี่ยจากญี่ปุ่นนะคะ ก็คือชาเขียวอูจินั่นเอง โดยชาเขียวอูจินะคะ ก็มาจากเมืองอูจินั่นเองนะคะ ที่เขาปลูกชาเขียวเนี่ยก็จะล้อมรอบไปด้วยภูเขาแม่น้ำนะคะ อากาศก็จะบริสุทธิ์มากๆเลย อุณหภูมิกลางวันกลางคืนเนี่ยก็จะมีความสมดุลกันนะคะ จึงส่งผลให้ชาเขียวที่ปลูกที่อูจิเนี่ยมีปริมาณสารสำคัญอย่างคาเทชินเนี่ยในปริมาณที่สูงเลยค่ะ ซึ่งเป็นสารที่ช่วยในเรื่องของแบบโหหลายอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นแบบต้านอนุมูลอิสระนะคะ หรือว่าแบบช่วยลดการอักเสบนู่นนี่นั่นบนผิวของเราได้นะคะ เขาเลยถือว่าชาเขียวอูจิเนี่ยเป็นหนึ่งในสายพันธุ์ที่ดีที่สุดจากญี่ปุ่นเลยนะคะ ที่นิยมกันมาชงดื่มกันด้วยนะคะทีนี้เรามาดูในเรื่องของ packaging กันบ้างนะคะ สังเกตได้ว่าการออกแบบดีไซน์ของเขาเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดูดีมากนะคะ แล้วก็ represent ความเป็นเมืองอูจินะคะ ก็จะมีทั้งรูปที่เป็นเหมือนแม่น้ำนะคะ river mountain soil day and night นะคะ ที่แบบน่ารักมากๆเลยค่ะ โดยสินค้าทั้งหมดใน Line Glow Series นี้นะคะ ก็จะมีส่วนผสมหลักเนี่ยเป็นสารสกัดจากชาเขียวอูจิ ที่อุดมด้วยคาเทชินนะคะ ที่สำคัญนะคะเขายังมี Wild Berries Extract นะคะ ที่ช่วยเรื่องกระจ่างใสแล้วก็ชุ่มชื้นด้วยค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเจาะกันทีละตัวนะคะ ว่าแต่ละตัวเนี่ยมีจุดเด่นยังไงบ้างแล้วก็ใช้ยังไงค่ะ ตัวแรกนะคะ Matcha Glow Refreshing Micellar Cleansing Water นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น Cleansing Water ที่เช็ดได้สะอาดมากๆเลยนะคะ แล้วก็อ่อนโยนไม่ทิ้งความมันเหนอะหนึบบนผิวเลยนะคะ เช็ดได้ทั่วผิวหน้าโดยที่ไม่แสบแล้วก็ไม่เคืองตาเลย คือขวัญลองเช็ดที่ตาเช็ดอะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่ได้แสบไม่ได้ระคายเคืองนะคะ แล้วเขาอะก็ยังมีกลิ่นหอมอ่อนๆที่แบบค่อนข้างถูกใจขวัญเลยนะคะ เช็ดแล้วผิวก็จะไม่แห้ง เพราะว่าสารบำรุงเขาเนี่ยใส่มาค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ก็เกือบจะเป็นเหมือนสกินแคร์บำรุงได้แล้วอะถ้าตัดสารทำความสะอาดออกก็คือจะเป็นสกินแคร์ได้เลย ตัวต่อไปนะคะ Matcha Glow Rebalancing Essential Water นะคะ ตัวนี้เนื้อเขาจะมีความแบบดึงๆนิดนึงนะ มันจะไม่ได้เหลวมากค่ะ เหมือนมีความเป็นเจลอยู่นะคะ ไม่เชิงว่าแบบโอ้โหเป็นน้ำตบแบบเหลวๆแบบที่ทุกคนแบบอาจจะ expect ไว้ว่าแบบเฮ้ยเห็นขวดอย่างเงี้ยมันจะต้องเป็นน้ำเหลวๆแน่เลยนะคะ แต่ไม่ใช่นะคะ ตัวนี้นะคะสารในความชุ่มชื้นบนผิวหลักๆเขาก็จะมีโพแพนไดออลนะคะ แต่ว่าสารสกัดที่เขาใส่มาแบบเยอะแยะมากๆ ก็รวมๆเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของชุ่มชื้น ต้านอนุมูลอิสระนะคะ ช่วยให้ผิวกระจ่างใสนั่นเองค่ะ ส่วนตัวขวัญนะคะ ตัวนี้ใช้แล้ว feeling ดีนะคะ ไม่เหนอะหนะเลย เป็นเหมือนแบบ first care นะคะได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆที่ช่วยเรารู้สึกว่าแบบมันผ่อนคลายมันอยากจะทาอะไรอย่างนี้นะคะ ตัวต่อไปนะคะเป็น Maccha Glow Boosting Moisturizer Cream นะคะ ตัวนี้จะมีสารที่ให้ความชุ่มชื้นค่อนข้างเยอะเลยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นเนื้อเหมือนแบบเป็นกระปุกเหมือน Moisturizer แบบนี้นะคะ เขาก็จะมีทั้งกลีเซอริน shea butter Hydrolyzed Oat Protein นะคะ ที่ก็จะให้ความชุ่มชื้นสำหรับสาวๆ หนุ่มๆ ที่ผิวแห้งได้ดีเลยค่ะ ที่สำคัญคือเขายังสามารถลดการระคายเคืองนะคะ ต้านอนุมูลอิสระ เนื้อทาง่ายค่ะ แล้วเขาก็ blend สารสกัดมาอีกแบบเพียบเลยนะคะ ตัวนี้ก็ทาได้ทั้งเช้าและกลางคืนเลย แต่ส่วนตัวขวัญจะทาแค่กลางคืนนะคะ เพราะว่าขวัญเป็นคนหน้ามันเนาะ แล้วตัวนี้มันให้ความชุ่มชื้นได้ค่อนข้างดีนะคะตัวสุดท้ายนะคะเป็นตัวที่ขวัญชอบเหมือนกัน Maccha Glow Awakening Body Serum นะคะ เป็นเซรั่มบำรุงผิวกายที่แบบกลิ่นหอมอ่อนๆดีมาก เกลี่ยง่ายนะคะ แล้วเขาก็จะเหมือนแบบแตกเป็นน้ำนิดนึงอะบนผิวเวลาที่เราเกลี่ยลงไปนะคะ เกลี่ยได้แบบลื่นสบายผิวมากนะคะ สารสกัดเยอะเลยอารมณ์เหมือนแบบได้ทาเซรั่มที่แบบบำรุงผิวหน้าบนตัวเลยนะคะ ใช้แล้วอะไม่เหนอะหนะนะ คือพอทาลงไปแล้วมันจะซึมได้ค่อนข้างไวเลยนะคะ ให้ความสบายผิวจากความแห้งได้ค่อนข้างดี แต่ตัวนี้นะคะขวัญรู้สึกว่าพอทาตอนกลางคืนเนี่ยตื่นมามันจะไม่ค่อยได้ให้ความชุ่มชื้นมากนะคะคือเหมือนมันหลุดออกไปหมดตอนที่เรานอนแล้วโดนแบบเสื้อผ้าครูดออกไปโดนผ้าห่มครูดออกไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ก็เหมาะมากๆเลยสำหรับการทาตอนกลางวันนะคะ เพราะว่าสบายผิวแบบสุดๆเลยค่ะสรุปนะคะความคิดเห็นส่วนตัวขวัญแบบรวมๆนะคะ ขวัญว่าสกินแคร์ตัวเนี้ยเป็นสกินแคร์ที่ออกแบบมาให้ใช้ง่ายนะคะ packaging ออกมาดูแบบน่าใช้มากๆเลย และตัวที่ขวัญชอบเป็นพิเศษเลยนะคะ คือตัว Refreshing Micellar Cleansing Water ตัวนี้นะคะ เพราะว่าส่วนผสมของเขาว่าดีนะคะ คือเขาว่าจะมีสารบำรุงแบบเยอะมากๆเลย นอกเหนือจากสารที่ช่วยทำความสะอาดผิวหน้าเนาะแบบเช็ดเมคอัพเช็ดอะไรนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยนะคะ คือใช้แล้วอะมันรู้สึกว่าผิวอะมันสะอาดชุ่มชื้นกำลังดี ไม่ได้ถึงขั้นว่าแบบเหนอะหนึบนะคะ แล้วยังมีกลิ่นหอมอ่อนๆ ใช้แล้วไม่ได้มีอาการแพ้หรือระคายเคืองใดๆเลยในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาที่ขวัญได้ทดลองใช้ตัวนี้นะคะสำหรับในเรื่องความชุ่มชื้นสำหรับผิวหน้านะคะ ขวัญก็จะทาตัว Essential Water ตัวนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ Moisturizer Cream ตัวนี้คู่กันนะคะ ตื่นมาเนี่ยหน้าก็จะชุ่มชื้นกำลังดี ไม่ได้แบบเปียกหรือไม่ได้แห้งจนเกินไปนะคะ เพราะว่าช่วงเนี้ยขวัญกินยาคุมใช่ไหมแล้วฮอร์โมนมันเหมือนมันเปลี่ยนแล้วมันทำให้สภาพผิวขวัญอะเปลี่ยนด้วยนะคะ เหมือนกับจากปกติหน้ามันมากเนี่ยก็กลายมาเป็นผิวผสมนะคะ มันก็จะเริ่มแห้งขึ้นนิดๆในช่วงกลางคืนที่เรานอนตากแอร์อย่างเงี้ยนะคะ ส่วนส่วนผสมสารสกัดนะคะเขาใส่มาค่อนข้างหลากหลายเลยอะแล้วก็น่าจะช่วยได้แบบหลายๆด้านรวมกันนะคะ แล้วก็จะเด่นในเรื่องของต้านอนุมูลอิสระนะ แต่ผลลัพธ์ด้านอื่นๆนะ เนื่องจากขวัญได้ทดลองในช่วงเวลาสั้นๆนะคะ เลยยังไม่ได้ค่อยเห็นผลลัพธ์ด้านอื่นเท่าไหร่เนาะ คือเขาอะก็จะเหมือนแบบรวมๆอะช่วยผิวแบบชุ่มชื้นรวมๆต้านอนุมูลอิสระอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งขวัญก็เลยคิดว่าถ้าผลลัพธ์ด้านอื่นๆอะอาจจะต้องใช้เวลาแบบนานกว่านี้แบบเดือน2เดือนขึ้นไปนะคะ ก็สรุปเลยนะคะทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะขวัญว่ามันเหมาะกับการทาบำรุงให้ความชุ่มชื้นนะคะเพราะว่าเนื้อสัมผัสแล้ว feeling เขาอะดีมากๆเลยเป็นเหมือนตัวพื้นฐานสำหรับการบำรุงผิวให้ชุ่มชื้นแล้วก็มีความอ่อนโยนมากๆนะคะขวัญมองว่าเขาเลี่ยงสารที่ส่วนใหญ่ที่คนระคายเคืองออกไปได้เยอะพอสมควรนะคะแต่ก็ยังมีน้ำหอมอยู่ซึ่งขวัญก็ได้มีการแบบถามพูดคุยกับเขาแล้วนะคะซึ่งเขาเคลมว่าน้ำหอมที่เขาเลือกมาใช้เนี่ยเป็นน้ำหอมที่อ่อนโยนมากๆเลยนะคะก็หมดห่วงซึ่งส่วนตัวขวัญอะก็ไม่ได้แพ้ไม่ได้ระคายเคืองอะไรใดๆทั้งหมด4ตัวนี้เลยนะคะคือใช้ได้แบบสบายมากแต่ยังไงก็ตามนะคะก็ขวัญแนะนำว่าให้ทุกคนอะ patch test ก่อนนะคะหรือว่าถ้าเกิดใครที่สะดวกไปที่ร้านของเขาเนี่ยก็ลองทากันก่อนได้นะคะ patch test ก็คือเหมือนกันแล้วก็แต้มๆทาๆไว้อย่างเงี้ยค่ะอาจจะไม่ต้องทาลงหน้าเลยทันทีที่เราซื้อมาอะไรเงี้ยเพื่อดูก่อนว่าเฮ้ยเราจะระคายเคืองหรือเปล่าเราจะแพ้หรือเปล่าอย่างนี้นะคะก็สำหรับใครที่สนใจนะคะคลิปนี้ขวัญก็มีโปรโมชั่นมาบอกทุกคนด้วยค่ะตอนนี้นะคะใช้โค้ดนะคะ KKW20 นะคะรับส่วนลดไปเลย 20% นะคะทั้ง2ช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น LINE นะคะแอด Maccha นะคะแอด LINE แจ้งสินค้าที่ต้องการซื้อนะคะแล้วก็แจ้งโค้ด KKW20 ไปได้เลยหรือจะเป็นทางเว็บไซต์ของเขานะคะตามนี้เลยนะคะก็กรอกโค้ด KKW20 เหมือนกันก็จะได้ส่วนลด 20% เหมือนกันเลยค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะขวัญก็มา review นะคะสกินแคร์แบรนด์ไทยแบรนด์ใหม่นะคะที่น่าสนใจเพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆก็ลองไปเลือกใช้กันแล้วก็อย่าลืมนะคะแบบ test ก่อนทุกครั้งนะเวลาเราจะลองอะไรใหม่นะคะแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากจะซื้อนะคะก็อย่าลืมใส่โค้ดนะเพราะว่าลดเยอะมากจริงๆนะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะขวัญก็จบเพียงเท่านี้นะคะว่าเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ